คลิปสั้นๆได้ใจความทำตามนี้ไม่เสียตังค์สักบาท ลองทำดูนะครับ ไปดูกันเลย
ก็สวัสดีครับ ใครที่เจอปัญหานะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ไฟไม่เข้านะครับ ไฟไม่เข้า ไฟไม่มีนะครับ ไฟไม่เข้า คือ ไฟตรงนี้ก็คือถ้าจ้างช่างมาดูก็ หลักร้อยนะครับ ก็หลายร้อยอยู่เหมือนกันนะครับ เราแก้ไขปัญหาง่ายๆ โดยการทำเองนะครับ มาเรามาดูก่อนครับ ก่อนที่เราจะทำก็ขอให้เอาเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับ เอาเบรกเกอร์ลงแล้วก็มาเช็คดูมีน็อตอยู่ตัวเดียวนะครับ ทุกยี่ห้อนะมีน็อตตัวเดียวนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ก็เราก็จะ ไขน็อตตรงนี้ออกนะครับ มีอยู่ตัวเดียวนะครับข้างล่างครับ พอขันน็อตเสร็จแล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะครับ แกะออกง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ มันจะมีแผงวงจรแบบนี้นะครับ ขออนุญาตวางก่อน แล้วก็ มันจะปิดเปิดไว้นี่คือสวิตช์นะครับ การเพิ่มน้ำอุ่นน้ำร้อนให้มากขึ้นนะครับ เราจะมาเช็คตรงไหนนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเช็คพาทำนะครับ ที่เราจะทำหรือเข้าไปดูว่ามันสึกตรงไหนนะครับ ให้เราเช็คไฟด้วยไขควงเช็คไฟนะครับ ว่ามันมีไฟหรือไม่นะครับ เราจะเป็นอันตรายนะครับ อันนี้ไม่มีไฟนะครับ ไฟไม่เข้าเอาเบรกเกอร์ลงแล้วนะครับ มันจะมี ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือไม่มันติดบัง มันจะมี นี่นะครับ เห็นไหมครับนี่ตัวนี้นะครับ มันเป็นตัว reset ถ้าเกิดว่าน้ำร้อนมากๆ ตัวนี้จะเป็น ตัวตัดอัตโนมัตินะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือไม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตัดอัตโนมัติ เพราะว่า ถ้าเราใช้เวลานานๆน้ำร้อนๆเนี่ย ตัวนี้จะตัดเลยนะครับเนี่ยตัวนี้จะตัดเลย นี่นะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือไม่ นี่นะ แล้วผมจะทำการ กดมันลง กดมันลงนะครับ กดมันลงครับ มองไม่เห็น ไม่รู้ว่าลงหรือเปล่า กดลงแล้วนะครับ ไม่มีไฟนะครับ กดลงเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราไปเอาเบรกเกอร์แล้วก็มา